เลยเด็กๆ อ่า ไปเล่นกันเถอะ ไปป้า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 ขี้เกียจลุกหนูไปเล่นกันเองนะ อาบูชวนสโนว์ไปเล่นสิ นี่ไง ไปเลย เออ สโนว์มาแล้ว เออ โอ้โห วิ่งหน้าตั้งเลยลูกเอ้ย อ่ะ ทางนั้นมีแฮนเซลอยู่ด้วย สวัสดีแฮนเซล ไม่เล่นกับหมาเขาเหรอ นี่หมาเขาเล่นกันดูน่ารักนะมันไม่น่าสมุทมิเท่าไหร่แล้ว มันดู อาบู ทำไมเล่นกันดูแรงจังเลย เฮ้ย ไอ้เจโน เล่นกันดีๆหน่อย เฮ้ย อะไรกันเนี่ยเล่นกันโอ้โหได้หยุดโอ้โหเล่นกันรุนแรงมากมันเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยนะทุกคนต้องคอยแบบห้ามปรามโอ้โหไม่มีใครยอมใครเลยแต่นี่คือเล่นนะนี่ย้ำว่าเล่นนะเล่นเล่นนี่คือเล่นเล่นแล้วโอ้โหสุดๆดูดิอ่ะความขี้เล่นความทะเลนของเจ้าหมีโคอาล่ากับไอ้เจ้าเอ่อหมีหิมะขาวตัวนี้นะครับก็จะมีความทะเลนไม่เบาเลยเล่นกันรุนแรงแบบนี้ถ้าสังเกตคือแฮนเซลน่าจะอยากจะเดินหนีมากกว่านะครับจริงๆมีข้างในอีกหลายตัวแต่ถ้าปล่อยออกมาก็คือจะเล่นรุนแรงกันแบบนี้ทุกตัวไม่ได้นะครับก็จะปล่อยให้คนที่เขามีพลังเท่ากันเล่นด้วยกันไปนะครับผมถึงแม้จะต่างไซส์แต่เชื่อเถอะว่าพลังมันเท่ากันจริงๆนะไม่มีใครเหนื่อยเลยเพราะถ้าเหนื่อยมันจะหยุดเองนะครับซึ่งตอนนี้นั้นถือว่าเป็นเวลาของการพักผ่อน พักแล้วเหรอลูกพักไวมากเลย อ่ะโอเคงั้นต่างคนต่างพักเนาะโอเค บ๊ายบาย